สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะกี้พาทุกคนมาอยู่ที่วัดมเหยงคณ์นะคะ เห็นทางเดินแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแปลกใจเป็นวัดมเหยงค์แน่นอนนะคะ ทางเดินตรงนี้เขาเรียกว่าทางเดินฉนวนค่ะทุกคน ถ้าเราไปที่เขตพระบรมมหาราชวังออกไปทางประตูทางด้านวัดพระศรีสรรเพชญเราจะเห็นทางเดินแบบนี้กี้เคยพูดกับทุกคนเสมอเลยว่ามันเป็นทางเดินสำหรับพระมหากษัตริย์นะคะ ที่นี่คือสำหรับพระมหากษัตริย์นะ แต่ถ้าเกิดที่หลังวัดพระศรีเนี่ยเป็นทางเดินของสตรีฝ่ายใน ที่จะเดินจากในส่วนของวัดพระศรีทะลุไปตามทางเพื่อจะไปในพระที่นั่งต่างๆ คนข้างนอกจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าตัวประตูฉนวนเนี่ยนะคะ ผนังสองข้างเนี่ยอยู่เลยหัวกี้ขึ้นไปอีกนะคะ แล้วข้างบนเนี่ยมันจะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นหลังคาด้วย แต่ที่นี่เนี่ยกี้ไม่แน่ใจว่าแต่เดิม original มันมีหลังคาไหมอาจจะมีแค่นี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่เนี่ยเขาเรียกว่าฉนวนนะคะเนี่ยค่ะ เมื่อสักครู่ตอนเข้ามาก็เก็บภาพไปแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้นี้ พอเอาหมวกออกแล้วกี้มีความรู้สึกว่าหัวกี้บานยังไงก็ไม่รู้นะคะเลยถ่ายใหม่นะคะ ถ่ายใหม่นะคะ ทุกคนไม่ไหวเลยนะคะ <laughs> ลมมันแรงนะคะ ช่วงนี้เนี่ยค่ะ พอเราเดินผ่านตรงนี้ไปใช่ไหมคะทุกคนเราก็จะเห็นในส่วนของอุโบสถหลังงดงามนะคะ ที่อยู่ด้านบนนะคะกี้ก็ขึ้นไปไหว้มาเรียบร้อย ขอพรให้ทุกคนด้วยนะคะ ดังนั้นก็วัดมเหยงค์เนี่ยอย่างที่บอกว่ากี้ไม่ได้เข้ามาเนี่ยจะเป็นปีละนะคะ เกือบปีหน้าหนาวที่แล้วอะนะคะ เคยเข้ามา เพราะว่าที่ผ่านมาคือมาแล้วก็ไปวัดกุฎีดาวไปประดู่ทรงธรรม ไปสมณโกฏนะคะ แต่มเหยงค์เนี่ยเราไม่เคยมา วันนี้วัดปิด4 โมงนะคะ กี้ถามพี่เจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราก็คงถึงเวลาที่เราจะต้องกลับแล้วนะคะรถมารับแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ ที่สถานที่ต่อๆไป ส่วนเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกี้ลองไปดูก่อนว่าวันนี้ที่เราเก็บภาพไปฝากทุกคนเนี่ย มันขาดตกบกพร่องตรงไหนบ้าง ถ้ามันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ หรือว่ากี้รู้สึกว่ายังไม่หนำใจ เดี๋ยวกี้จะพาทุกคนเข้ามาใหม่ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะทุกคนวัดมเหยงค์เนี่ยเป็นวัดสำคัญ วัดดังของอยุธยาด้วยนะคะทำเลื่อยเปื่อยไม่ได้ คือพามาดูเลื่อยเปื่อยไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องพามาแล้วก็ข้อมูลก็ต้องไม่ผิดพลาดด้วยนะคะ แต่ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของโบราณสถานค่ะทุกคนนะคะกี้ไม่ได้เข้าไปในส่วนของที่เขาเป็นเขตที่พระสงฆ์ท่านประจำพรรษาอยู่ เมื่อกี้เข้ามาเห็นมีการบวชชีพราหมณ์กันด้วยนะคะ ประมาณนี้ แต่วัดนี้เป็นวัดที่มีคนมาถือศีลอยู่เยอะๆอยู่แล้วนะคะ หลวงพ่อสินทรายที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสที่นี่ท่านก็ดูแลวัดได้ดีมากนะคะ ทุกคนนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปแล้วกันนะคะคราวนี้กี้ไปจริงๆแล้วนะคะ ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ